ให้ติดตาม ให้นำแน่เด้อครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับ
อ่า
มื้อนี้ก็ ผมจะมาเฮ็ดเบ็ดโฟมครับ เฮ็ดเบ็ดโฟมใส่ ตัวเก่ามัน
หมดสภาพ
หมดสภาพแล้วมันหมดคมแล้วครับ
ต้องเปลี่ยนใหม่ครับ
ไปใส่เบ็ด ปลากินก็บ่ติด ก็นี่ก็ไปหาโฟมมาครับ
กล่องจักบาทซุมื้อ
ไอ้
เบ็ด
อันนี้ก็เป็นเอาตั้ง40เนี่ยอยู่นั่นแต่สิ่งเรา ครับ ไอ้โฟมเนี่ยนี่เขาใส่ของมาครับเป็นโทรทัศน์ตู้เย็นนี่ครับ ก็เอามาตัด เฮ็ดโฟมครับนี่เบ็ดครับ นี่ก็เบ็ดเฮ็ดโฟมก็ใส่เบอร์2ครับ นี่กล่องเบ็ดครับ ขนาดเบ็ดกบก็ใส่เบอร์1นี่ครับ เบ็ดเบอร์1ก็จะใหญ่กว่าเบ็ด2เบอร์2หน่อยนึง นี่ก็สิตัด โฟมก็ให้พี่น้องได้เบิ่งนำครับ ใส่มีดบางๆอย่างนี้ตัดที่เขากันมีดหนาก็ตัดยาก ครับคนที่ตัด
เดี๋ยวเราก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวบ้าน
อยู่ประมาณนี้แหละครับ
เอ้ย
แน่นนิ้วนี่มันแน่นตัด
พวกหมู่นี่ มันแน่นเลย
ครับ
นี่เอาซ้ำกองเบ็ดนี่
คันน้อยเดี๋ยวมันก็สิพาจม
บ่จมโฟมหมู่นี่
อันนี้สิเอา3ครับ3อันพอดีเลย พอดีแล้วนี่ คันใหญ่หลายก็ใส่ถุงก็เตรียมไว้เนาะ
เปลืองพื้นที่ซื่อๆ
โอ้ อันนี้โฟมนี่กันเป็นโฟมแข็งแน่น ตัดยากอย่างน้อย ตัดแบบนี้
ถ้าเป็นโฟมไม่แข็งนะพี่
อืม
ถ้าปลาไหลตัวใหญ่ๆโฟมขาดครึ่งเลยนะ
เนาะ
เวลามันดึง
อืม
ว่าโฟมที่ใส่ มื้อนั้นก็โอ้บ่เป็นตาใส่พะน้อยเนาะเบ็ด โฟมก็ผุนั่นแล้วมันอันนี้มันโดนแล้วแต่ปีกายมัน ได้โฟมแข็งจังซี่มันดี
โฟม
มันทน ถึกปลาใหญ่ก็บ่ขาด
นะ 30 กรัม
มื้อนี้ก็ มาอยู่พี่แล้วทุ่งไร่ทุ่งนาพี่แหล้วบรรยากาศม่วนๆครับพี่น้องเย็น
<laughs> อันบรรยากาศมันไห้นะ เย็นดีไหมพี่หมอโล่งนะ
ก็จะเป็นเสียงน้ำตกนะน้ำตก
เสียงน้ำตก
อืม
เสียงน้ำตก
น้ำตกห้วยจันทร์
มีน้ำตกน้ำไหลอยู่นี่ครับเดี๋ยวจะให้เบิ่งหน่อยให้เบิ่งเบ็ดก่อน
ไหลมืดมือเนาะ
มื้อนี้ก็เลยมานอนอยู่เล่นอยู่พี่แล้วเที่ยง ครัวบ้านผมครับ เลยก็มาเล่นอยู่พี่แล้ว มาเฮ็ดเบ็ดอยู่พี่ โอ้ยจัด
เนี่ยพี่
มันเที่ยง
ถ้าขยันนะ หญ้าคาน่ะ
โอ้ยใหญ่เติบเด้อ
เอาไปทำ อันนี้ขายอ่ะไปตวนไปหนึ่งไปละ10เท่าไหร่บาท15 16 บาทมั้ง 20ละมั้ง
ไหน โอ้20แล้ว
20
25แล้วชั่วโมงมันแพงแล้ว
รายได้ดีนะพี่
บอกเขาหนุ่ม อย่าบอกผู้เฒ่าอืม
โอ้70แล้วเดี๋ยวก็ได้
แสน
บินโดรนแล้ว
เออ
นะ
บินโดรน
เออ
นี่โดรนไม่แพงนะ ฮะ
ต้องใส่โดนบ่
โดรนเลยเนาะ
อืม
เก่าแล้วก็ใส่โดน
อืม
คนเริ่มเก่า
นี่
<laughs>
เฮ้ยป๋าผมแข็งแรงนะเออบอก
คนเริ่ม
โอ้
ก่อน
เก่าก็
เห็นแกทานข้าววันละสามโอ้ยมื้อละ3
เออ เออ
จาน 4 จาน
อืม ถามปลากายอ่ะมาดึงจนมาได้ปลากาย
ปากกายหายเงียบแล้ว
เออได้ปลากายตัวใหญ่ด้วยเออ
ตัวนี้
แลบหลาย
ว่าไงว่านวลในปลากายเปื่อย เกือบหายนะ
เออคัน ผลย่างไปนั่นไปควมนั่นก็ดีทางมันไปเกาะอยู่นั่นน่ะ
มันลากไป
ลากก็ลากไปไกลโพด
ดีไปหาเจอนะ
จะเดินกลับมามั้งมาเจอ
กลับบ้านแล้ว ก็ได้
อ่า
โอ้อันนี้ก็ได้ประมาณ40หลังวะนี่ได้บ่ได้อยู่ ตำบึงนะ
30 บวก 40มา
นี่ก็เป็นได้ครับ ใส่ล่าง12นี่ครับ12ใหญ่แน่จักหน่อยมันสิบ่ขาด
มาแล้วหลีดเลยเบ็ดโฟมนี่ใส่หลีด
ฮะ โอ้ยรีดราคามันแพง
ลมเย็นๆแบบนี้แป๊บเดียวเลย
จุดธูป
กล่อมแป๊บเดียวบางวัน นอนดูข่าวหลับแล้ว
ใส่เบอร์2โอ
มีแต่ลูก้สาวแล้วก็
ว่าบ่ผิด
กับยายอยู่ข้างนอก
เบอร์2 กับมันก็ขนาดนี้ครับ
เอาเฮ็ดเบิ้ง
จุด
ต้องมันนะเฮ็ดเบ็ดใหม่
มาซอยเฮ็ดตัวมันสิมานะ
เออ
ไป
ไงบ้านโนน
เออเอาไปช่วยทำไมเออ
ทำแป๊บเดียวนะ
ตัดเบ็ด
บ่ต้องไปดึงเฮ็ดพิธีพิถันดอกเบ็ดทักเอาทักเอา บางคนเขาเฮ็ดแบบสวยงามก็มีเฮ็ดเบ็ด จับมันง่ายไม่ได้นะ
เอาจากว่านึงแหละครับ
มันจะดิ้นอยู่อย่างนี้นะ
นะ
กลัวเขามันจะตำเอา
ตัด
นะ โอ้มีหลักเทคนิคด้วย
ครับ
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็เอาขึ้น
โฟม
โอ้นะ
มา
ถ้ามันเป็นกิ่งไม้มันก็ดึงขึ้นได้มันเป็น
อืม
โฟมก็ต้
โคนเป็นรากไม้นะ
องปาดให้มันเสือกมันอยู่อย่างน้อยครับนี่ เป็นมัดเลยก็อาจจะหลุด
ปลาพวกนี้มันอยู่เฉยๆไม่ได้หรอก
อืม
ดิ้นตลอด
ใส่มงอ่ะที่เรามัน เราปาดไว้นะครับ ก็มัดนั่น ก็แล้วแล้วอันนึงครับ แล้วก็เขียนไว้ ไว้แค่อันนึง มื้อนี้สิเฮ็ดทั้งเบ็ด ปลาเบ็ดโฟมทั้งเบ็ดกบนำครับนี่เอาคันเบ็ดเก่ามาล่ะ ที่เคยใส่น่ะมันก็เหลือน้อยครับมันหาย ใส่แล้วมันกู้บ่หมด อย่างนี้หายนี่ เหลือน้อยบ่พอใส่ ก็ต้องเฮ็ดเพิ่มอีก จริงต้องมีขนาดวัด ประมาณนี้ มันเม็ดหนึ่งเลยนั่น มื้อนี้มาอยู่ทุ่งนาครับบรรยากาศม่วนม่วน ลมเย็นๆ
ผู้ใหญ่บ้านโนนเรา
อยู่
ใส่อารมณ์เฮ็ดเบ็ดก่อน
บอกว่ามาซอยเฮ็ดมันจะได้แล้ว
เออไป
ฮะ เบ็ดมันก็สิมานำ
เออพอละ
ต่อไปก็จะได้ใส่เบ็ดใหม่ ใส่แต่เบ็ดเก่ามาหลายมือหลายเทื่อล่ะ ปลาก็บ่ค่อยติดมีแต่หลุด ครับแบบเบ็ด แบบง่ายๆ
อืม
อันนี้ก็มัดโฟม โฟมเนี่ยสิเอามีดปาดก็ได้บ่ปาดก็ได้ครับ มันมาหัดได้แน่นๆก็บ่ต้องปาด
ปิด คุณหมอเพิ่น ปิดเสียงครับ
นี่ครับ
อืม
นี่ครับม้วนไว้ มื้อนี้ก็ให้เบิ่งส่ำนี้แหละครับเฮ็ดเบ็ดโฟมครับโฟมก็ได้เกือบแล้วล่ะครับ ได้หลายอยู่ครับ โฟมนี่ครับ ให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้นะครับ
หน่วยงาม
ให้พี่น้องติดตามเบิ่งคลิปต่อไปครับจะมีคลิป ใหม่ๆมาให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ก็ให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามให้นำแน่ด้วยครับ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ